สำนักงานประมงจังหวัดตราด ขอนำเสนอการดำเนินงาน การยกระดับศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสกพ เครือข่ายด้านการประมง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยมีศูนย์สกพ เครือข่ายด้านการประมง ประจำอำเภอเมืองตราด ได้แก่ แปลงของนายเชิด วงศ์สา ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 107 หมู่ที่ 4 ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด โดยศูนย์แห่งนี้เป็นตัวอย่างของการทำเกษตรผสมผสานแบบพึ่งพาตนเอง โดยเน้นการเพาะปลูก ควบคู่กับการเลี้ยงสัตว์น้ำ และการใช้ทรัพยากรในพื้นที่อย่างยั่งยืน พื้นที่ทั้งหมดของศูนย์มีจำนวน 15 ไร่ แบ่งออกเป็น พื้นที่ทำนา 11 ไร่ และพื้นที่ทำสวนเกษตรผสมผสาน 4 ไร่ ในพื้นที่นา 11 ไร่ มีการปลูกข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ ซึ่งเป็นข้าวคุณภาพสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ รวมถึงการปลูกข้าวหอมมะลิคัดพิเศษ ข้าวทั้งหมดสีเองด้วยเครื่องสีข้าวในครัวเรือน และนำไปบรรจุถุงจำหน่ายเอง ทั้งข้าวสารและรำข้าวที่ได้จากการสี ในส่วนของสวนเกษตรผสมผสาน 4 ไร่ มีการปลูกทั้งพืชผักสวนครัวและไม้ผล ได้แก่ พริก มะเขือ กระเจี๊ยบ กระเพรา โหระพา ตะไคร้ กล้วย มะพร้าว ทุเรียน และมะละกอ ซึ่งใช้บริโภคในครัวเรือน และจำหน่ายในพื้นที่ใกล้เคียง ภายในแปลงมีแหล่งน้ำ ประกอบด้วย บ่อดินสองบ่อ สำหรับกักเก็บน้ำใช้ในการเกษตร บ่อปูนหนึ่งบ่อ ขนาด 3 คูณ 4 เมตร และบ่อพลาสติกสองบ่อ ขนาด 3 คูณ 4 เมตร สำหรับการเลี้ยงปลาและระบบน้ำหมุนเวียน ปลาที่เลี้ยงในบ่อประกอบด้วย ปลาบึก ปลานิล ปลาทับทิม ปลาสลิด และปลาช่อน ซึ่งได้ลูกปลามาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ แล้วนำมาอนุบาล เมื่อโตได้ขนาดประมาณ 1-2 ขีด ก็สามารถจับขายเป็นรายได้เสริม ในด้านการจัดการศัตรูพืช ใช้วิธีชีวภาพ โดยการเลี้ยงแตนเบียนบลาคอน ที่ได้รับจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช จังหวัดชลบุรี เพื่อนำมาควบคุมแมลงดำหนาม ในสวนมะพร้าวอย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์สกพแห่งนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของเกษตรแบบผสมผสานที่ยั่งยืน สามารถผลิตอาหารได้หลากหลาย ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน มีรายได้จากข้าว ปลา ผัก และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอื่น ๆ ยังใช้ทรัพยากรในพื้นที่อย่างคุ้มค่า พร้อมถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกรรายอื่นได้ด้วย หากท่านใดสนใจแนวทางเกษตรผสมผสานแบบยั่งยืน สามารถศึกษาดูงาน หรือขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สกพเครือข่ายด้านการประมงของนายเชิดวงศา ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด ภายใต้การดูแลของสำนักงานประมงจังหวัดตราด